โพสแล้วโพสแล้ว
โพสต์ปุ๊บก็
เฮ้ยแป๊บนึงทุกคนต้องออกก่อนป่ะผมต้องเข้าไอ้นี้ก่อนป่ะ ผมต้องเข้า mission ก่อนแล้วถึงจะจอยได้
เอาเหรอ
อืม
ไฮยา
ข้าขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรผ่อซีหม่อสองห่อใส่ไข่สักที
โอเคเขาจอยได้เลยครับ
เออ เหรอครับ
นั่น
ฮัลโหลครับ
เมื่อกี้ เมื่อกี้ได้ยินเหมือนได้ยินเสียงพี่ตา
ใครนะฮะ
ฮะ
ตะสังกะสีอะ
ตาสังกะสี
เซ็ตหยองอะเออเซ็ตหยอง
ไอ้นั่นไง เซ็ตหย่อไง
อ๋อ
เนี่ยผมยืด
ตุ๊กตุ๊กตกกระดกตุ๊กดุก
ใช่
ข้าขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรผ่อซีหม่อสองห่อใส่ไข่สักที
มา
เข้าเกมอยู่อะ
แป๊บนึงนะคุณซันเมื่อกี้ผมไปรอคุณซันที่ mission เตรียมจะหาของคุณซันก็หายไปเลย
อ๋อโทษทีครับโทษทีครับ
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงผม
เออ ลงกันไปก่อนเลยครับพอดีผมติดธุระนิดหน่อย
นะครับ
ครับโอเค
มันซูมหน้าจอออกกดอะไรครับแบบกดเวลากดเข้าไปที่แมปแล้วคราวนี้
สกอร์เมาส์ครับ
ผมจะทำให้มันเป็น ผมหมุนแล้วผมพยายามหมุนแล้วมันก็ไม่เหงียนหน้าขึ้นไป
ฮะในหน้า map ใช่ไหมครับ
ครับ
scroll เมาส์ครับขึ้นลงขึ้นลงได้เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อะอาจไปลอง reset ดูครับ reset พวกไอ้ key mapping หรืออะไรพวกนี้ก่อนบางทีมัน ติดอะไรบางอย่าง ผมก็เคยอะใช้ไม่ได้ก็ไป reset
คือมันซูมเข้าออกได้ครับแต่ว่ามันจะมีมุมมองหนึ่งที่มันเป็นมองจากข้างบนนะครับ
มองจากข้างบนคลิกขวาค้างเหรอครับใช่ป่ะ แล้วก็ลองขยับเมาส์อ่ะใช่อย่างนี้ป่ะ
โอ
ไม่ไม่ใช่ครับ
้
ไฮยา
ไม่ใช่ครับ คือ แบบพอ scroll เมาส์ออกสุดจนสุดแล้วครับมันจะ
อ่า
map มันจะเป็นแนวแบบมองจากข้างบนลงมา
อ่าอ่า อ่าฮะ top of view
ใช่ครับแล้วคราวนี้ผมพยายามที่จะ scroll เมาส์มันหลายๆรอบมากมันจะแบบเหมือนมันต้องฟุกติดอะผมเลยไม่รู้ว่ามัน
จริงเหรอ
ต้องกดปุ่มไหน
เออจริงด้วยครับมัน บางทีก็ไม่ได้เนาะบางทีก็ได้ แต่ผมก็ลองหมุนอ่ะหมุนลงมาเรื่อยๆก็ได้เลยนะ
อ๋อ
เนี่ยใช้อาการแบบหมุนไปเรื่อยๆหมุนลงปุ๊บมันก็เข้าได้เลยครับ
ครับ
เดี๋ยวรอคุณนบก่อนดีกว่า อันนี้คือชื่อนี้ <laughs> อีกกี่วันถึงจะเปลี่ยนได้
ไฮยา อีกเดือน
เฮดก็พิมพ์ผิดนะ
แม่งจะ hard หรือจะ head จะ
อะไรเหรอคะ
hard หรือจะ head ก็ไม่รู้
อย่าบูลลี่ แอดบิบูลลี
อ๋อ
่
โอเคโอเค
คุณน็อตเอ้ยไม่ใช่คุณกิตก๊อป
ไดฮาเอส
พิมพ์มาให้ผิด
ไดฮาเอส
เอ๊ะอย่าหัวเราะ
อ่า
โอ้โทษครับโทษครับโทษครับ
หัวหัว หัวเราะอะไรกันเหรอคะ
โอ้โหโอ้โหติดอ่างด้วย โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลืมไปห้ามบุรีห้ามบุรีห้ามบุรี ไอ้คนโดนก็อย่าขำดิ
คนโดนจะขำทำไมครับ
ได้ให้ ได้ให้
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีมอนตรงนี้มีมอน คุณหมาไปยิงหน่อยไปยิงหน่อย
อะไร
หยุดหยุด
อย่างนี้เลยอ่ะ
จะไม่
ต้องเล่นเซตอะไรอ่ะ
เฮ้ยผมว่าผมเข้าไปแล้วนะ mission อ่ะ
คนลบยิงไปเลย
จิบหายแล้วติดคอมแบทกูเปลี่ยนไม่ได้
อ่ะอันนี้เข้าไปได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ <laughs> เคยออกแล้วไม่จบ mission ก็เลยต้องเข้า <laughs> อะไรวะเนี่ย
ผมเล่นเสร็จแล้วเนี่ย ได้แล้ว
ผมถามนิดนึงครับ
ฮะไม่ ครับ
ครับ
คือ status ที่เราเอาไปใส่ใน recalibration
ครับ
คราวนี้ การดึงออกมาใช้หนึ่งครั้งมันจะหายไปป่ะครับหรือว่ามันจะ
ไม่หายไม่หาย
อ๋อมันคือมันใช้กับใช้กี่ครั้งก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
แต่ฮะเอ็ดค้างมาแล้วครับ
อ๋อ
หลุดครับ
ผมก็ว่า
ไม่ค้างนะ ไม่ค้างนะเขาแค่ขยับช้าลงหรือว่าจริงๆแล้วอ่ะ
แค่ชั่วคราวครับ
แต่เราเร็วขึ้นเราเร็วขึ้น
แค่ชั่วคราวครับ อ่ะฮัลโหลอย่าเงียบดิฮัลโหล
ไม่ใช่ไม่ได้เงียบแต่คุณหมาหลุดไปแล้ว
ฮัลโหล อ๋ออ๋อค่ะ
เฮ้ยนี่อะไรอะสีฟ้าๆคืออะไรอะกระป๋องเหรออ๋อกระป๋อง เรามาดูรายละเอียดในแมปนี้กันดีกว่าครับ ไอ้กล่องสีแดงๆนี่คุณนพว่ามันคืออะไร
อย่างสีเหลือง
yellow อะไรวะ นี่เนี่ยนพว่ามันคืออะไร
นี่ดีกว่าป้ายเนี่ย
ไม่นี่กล่องที่
Safety with Fire อ่ะ
ไม่ใช่กล่องสีแดงที่ผมยิงอยู่เนี่ยคุณนพเห็นป่ะมันคืออะไรอ่ะ
ไม่
ไหนวะ
ไม่มี
นี่
ไม่มีไม่เห็น
มี
ไม่เห็น
ดูสตรีมไฟล์
มีเราเห็น
มี มีจริงมีจริง
อ๋อกล่องแดง
เบอร์อ๋อ กล่องเบอร์เกอร์ป่ะ
คืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
เฟรนช์ฟราย
ไม่ใช่เหรอ ไหน
ใช่ใช่
ซูมที่คุณนพเอาเนเมซิสซูมเลยครับ
เป็นไฟ
ซูมแล้ว
มันเป็นอะไรอ่ะ
อัพเทค
บ้าเลย ทำไมตีเรามันสมประกอบขนาดนี้อันนี้ไงเอาบิ๊กฮอนซูมมันเลยดีกว่า เป็นเหมือนรูปอะไรอ่ะดอกกุหลาบ ต้อง
นี่มันเขียนถังดับเพลิงนะ
ผมว่าต้องถาม เดฟมาเนี่ย
for use on water เอาไว้ดับไม้กระดาษ ปามาดู
ไม่ผมว่านี่คือจุดเริ่มต้นของ raid Iron Horse จริงๆอยู่ตรงนี้คุณนพที่ผมยืนอยู่นี่นี่ตู้เหลือง
อันนี้ stream ด้วยนะ
นี่อันนี้คือตู้เหลือง เดี๋ยววันหลังถ้าเกิด
ได้ข่าวว่า stream อยู่ด้วยนะ
ถ้าเกิดเราหาตู้เหลืองที่นู่นไม่เจออาจเราต้องหาที่นี่นะ
ฮัลโหลพาสาววิ่งแล้วไหนสาวอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สาวเกมค้างอะ
สวัสดีค่ะ
เราไปวิ่งเสร็จแล้วเหรอนะ
เสร็จแล้ว
วิ่งอะไรวะ
นี่คุณปางดู
20 นาที
ใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการดับ flammable liquid
จริงเหรอ
เนี่ยหรือจะเป็นพวก electronic equipment
ก็ไม่เล่นนะที
เขาก็เก็บรายละเอียดดีนะ
เออละเอียดดีนะ
นี่ถังดับเพลิงแล้วอยู่ไหนวะถังดับเพลิง
แต่คนมันก็เขาสมัยก็ส่ง มันมี do not ด้วยนะ water ห้ามฉีดกับ flammable ที่เป็น liquid โฟมห้ามฉีดใส่อิเล็กทรอนิกส์
หมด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 
คาร์บอนไดออกไซด์ห้ามฉีดกับพวก
หมดหมดตัวหนังสือ
confined space
ตัวหนังสือเนี่ยหมดละ ไปพร้อมยัง คุณหวานครับมายังครับ คุณหวาน
กำลังวิ่งไปค่ะ
โอ้โห
ไม่เกรงใจใคร
คุณหวานครับอย่าหลุด character ครับ
ค่ะได้ค่ะกำลังวิ่งไปนะคะคุณปา
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมรออยู่ข้างหน้าทางเข้านะครับ
ได้ค่ะแต่ว่าไปทางไหนเหรอคะ
เข้าทางไหนก็ไปทางนั้นแหละครับ
คุณชอบทำตัวมีปัญหาคุณรู้ไหมคุณชอบทำตัวมีปัญหาคุณรู้ไหมคุณชอบทำตัวมีปัญหา
เดี๋ยว ขอนัดก่อน คุณหวานเป็นหมอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
เอ๊ะ
จะผมเข้ามาผิดดิสวะเนี่ย
เอ๊ะคุณปา
ฮะ
อะไรเหรอคะคุณ
ทำไมมันหัวอย่างเงี้ย
เอ๊ะ ไปเอาไอไปเอา global event ออกก่อน
โอเคครับทุกคนออกที่ก่อนนะครับ
ปกติก็ยิงไม่เข้าอยู่แล้ว
ไม่
เหลืองอลามไม่ใช่
ไม่ได้เล่นสักที
แกมันเป็นเพียงแค่อุบัติเหตุทางอสุจิของฉัน
เนี่ยทุกเสียงนะครับเข้าที่ไลฟ์หมดเลยครับ
เกินปุยมุ้ย
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย
ยังไม่ต้องรีบเข้าครับผมต้องเข้า mission ก่อนครับ ออกตี้เดี๋ยวนี้ครับ
Legendary ต้องปลดด้วยเหรอคุณปา
กูไม่ออก
เป็น invade ไง
ออกไปแล้วกูจะอะไรแก
ไม่ต้องเล่นเลย
ไทยา You fucked up.
Emotional damage
Emotional damage.
โอเคครับอย่าเพิ่งครับจอยได้เลยครับ
จะโอเคทำไมล่ะครับ
โดนฟ้องแน่
คุณดูคุณปาสิคนคุณปาไม่ทักทายคนดูเลย
ฮะ อ้าวผมต้องทักทายคนดูด้วยเหรอ
4,000 คนเลยนะ
โอ้โห
4,000 คนเลยนะคุณปา
โอ้สวัสดีครับผู้ชม 4,000 คนจากทางบ้านนะฮะแล้วก็ทางรัฐสภา <laughs> อะไรวะเนี่ย
โดนฟ้องแน่
เอ๊ะแล้ววิ่งรอบสองแล้วเหรอเนี่ย
แน่นอนนะฮะ เน้นคอนเทนต์ไม่เน้นจบอะไรวะ อีจะหนองหนาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
ทำไมไม่กดซาวเลย
อ่ะตัวแรก
สลับจอไม่ทัน
โอ้ลีชิต รู้แล้วว่าทำไมไม่มีเฮด
ไอโฟกัสมาเหรอ
ไว้
รีเจนนี่เล่นยากนะคุณปา
ฮะ
ต้องใช้โฟมตั้ง3ลูกกว่าจะจับมันได้
ใช่มอนมันไอ้นี่ครับไอ้นี่มันเยอะ
มีมันเยอะ
มันใส่ไอ้นี่เหรอเขาเรียกว่าอะไรวะ อะไร resistance แล้วว่าคุณเอาโฟมอ่ะ
อู้
โอ้
หืม
โอ้โหอะไร
หมา
แล้วผมจะดูไลฟ์คุณปาทาง YouTube ทำไมโคตรดีเลยเลย
โอ้โหโอ้เจ็บฉันละเจ็บ ไม่โดน ขึ้นมา
โอ้ย มันไม่ยิงคุณปาวะ
หมอไปฮิวคนหมอไปฮิวคน
หมอนี่เลย
เอา
หมอยีนี่เลย
คุณหวานครับทำไมเสียงเปลี่ยนครับ
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
โอ้ย
คุณนกเจ็บร้องดังๆเลยนะคะ ร้องแบบมีดบาดสามครั้งอะค่ะคุณนก
มีดบาดแล้ว
สาธิตสิ
ยังไงนะ โอ้ย
สาธิตเร็ว
ขวาตัวหนึ่ง
โอ้คุณนกร้องอย่างนี้เหรอคะปกติร้องอย่างนี้เหรอคะหมดอารมณ์เลยนะ
เดี๋ยว เรา
เอาไม่ใช่
ทำไมเราหลุด character ล่ะ
อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ตัวไหนอ่ะโอ้โหเสียงหัวเคยวะ โอ้โหอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ย
ไหล
ยังไม่หมดเหรอ
คันตา ทำไมเหมือนไม่เคยมาที่นี่เลยอะ
ไม่เคยมาเราไม่เคยมาเพิ่งเล่นครั้งแรกกัน อันนี้ผมเพิ่งมาสามมา mission นี้นะฮะ
ไม่แต่พอพวกนี้ไม่ปลดทีนี้เขาก็ไม่ได้ที่ห้อยกระเป๋า
อ้าวจริงเหรอไม่เป็นไรให้เขาได้สัมผัสบรรยากาศนะครับ
อ๋อรีเจนเหรอรีเจนผมเคยลงแล้วเหลือแค่ไอ ซูไม่เคยลง
ไม่ทันแล้ว
ซูไม่เคยลงจริง หมาตายไหมเนาะ โอ้โหเหลือหนึ่งโอ้โหเหลือหนึ่ง อืม
อืม
เอ้าใครยิงหัวโยกวะน่ะ มาแตกวะน่ะ ไม่แตก
ระเบิดเวลา
อ้า
เม็ดแรก เม็ดสองกำลังตามมา
เดี๋ยวไปยิงช่วยยิงดีกว่า
โอ้โห
อุ้ยจำว้าวครับตรงนั้น ไอ้ม่วงขวาม่วงขวา
หรือผมควรเป็นตัวรับ damage ต่อไป
มันต้องยิงทั้งคู่ไม่ใช่เหรอ
รับ damage ใช่
อืม
โอเคได้
นี่ damage คุณนกคนเดียวเลยนะ
ใช่ไงผมก็เห็นไหมผมบอกคุณนพทำได้
อ้าวตัวรับ damage ผมโดนยิงวะ
นี่มาแล้วมาแล้วใกล้ๆเราเลยคุณนพ
อ้าว
อีอ้วน
อืม
ไอ้อ้วน อุ้ย โอ้โหอ้วน
อุ้ยไม่ทัน
มันสาดสเปรย์ให้ผมเสไปทางขวาเสร็จแล้วมันยิงผมจากทางขวาอีกทีนึงไอ้ที่มันร้ายกาจแต่ไม่
ชุบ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 ให้
หมอไปเลยหมอไปเลยหมอไปที่อื่นหมอไปที่อื่น
ไม่ต้องแย่งกันชุบผมนะฮะ
อ้วนอยู่ไหน
ไม่ต้องแย่งกันนะ
อ้าว ไม่ชุบ นึกว่าจะชุบ
อืม damage ขาด
ก็ชูบอยู่แต่เมื่อกี้โดนระเบิด
บอกแล้วไม่ต้องแย่งกันนะได้ทุกคน
เบื่อ
ทำไม damage มันไม่พอวะเนี่ย ตึกขึ้นเยอะเลย เฮ้ย
อ้า
เหมือน Hot Shot มันแรงไม่พอไม่รู้เลย
ไม่มันไม่แรงคุณนพ Hot Shot ไม่น่าจะพอกับ regen เลยแหละ ขวาตัวนึง
ไพ่อย่างดีไพ่ดีกว่าเหรอ
ไพ่รู้สึกไพ่แรงกว่าเยอะเลย
regen damage มันจะใกล้ๆกันก็ต่อเมื่อต้องยิงหัวต่อเนื่องอ่ะ
มึงอย่ามาชุบดิยิงแล้วก็ชุบอีก
โอ้โห
ชุบไปใครชุบไปใครชุบไปอ้วน
เดี๋ยวเอาไปลุยโดนแล้วกัน
หาหมอก่อนหาหมอ หมอตรงขวาสุด ใช่ป่ะไม่ใช่
อยู่หลังสุด
จ๋า
เอาตัวโดนตายอยู่ข้างหลังสุด
ให้ต้องให้แม่ทำแต่ป้าทำไม่เป็น
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยโอ้โหมึงนี่มันสงครามอะไรเนี่ย
มาอีกแล้วนะ
เจอหมอแล้ว เห็นปะซ้ายอ่ะ
เอาตัวใกล้ๆก่อนคุณน้องเอาตัวใกล้ๆก่อน
ไปยิงตรงนี้เลย
Damage ขาด
การแย่งกันยิง
อืม โอ้ย
ต้องเอาหมอมันก่อนนะ
หมอมันอยู่ไหนวะน่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หมอ หาไม่เจอ
อุ้ย นี่ไงหมออยู่นี่
โอ้โอ้
โอ้
มา คุณปาวิ่งได้เดี๋ยว damage อีกคนได้ไหม
ใช่
แล้วขอโทษ
โอ้ย เตือไม่ตายหรอกไม่ตายไม่ยอมตายหรอก
ตายเถอะ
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 เออ
ตายเถอะ
ยิงตัวเดิมไป5 รอบ
เป็นไงคนอยาก
คืออะไรผมกลับไปเอาเซตไพ่ก่อนได้ไหม
ได้
ไม่แรงพอขาด damage ขาดเยอะเลย
ออกตีก่อนออกตีก่อน
ไม่ต้องออกไม่ต้องออก
อ้าวเหรอออกไปแล้ว
ไอ้ถ้ามันวิ่งไปรอบแล้วมันไม่ต้องออก
15 30 hot shot มันได้อะไรวะทำไมมัน damage เบาจัดเลย
อย่าใช้มันเลยเถอะ
มองไม่30กับ headshot 30มันก็น่าจะแรงกว่านะแต่แม่งทำไมเบาอย่างวะ
ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าบอกนะว่าพอ hot shot มาเราลบเซตไพ่ทิ้ง
<laughs> จอได้เลยครับ
You've got your objective. Don't let anything stand in your way.
คุณนบจริงด้วย
ผมมีไพ่อยู่แล้วผมทำเป็น2เซตไว้อะ
ผมอะเอาไพ่ไปเปลี่ยนเป็นคอเหลืองคอฟ้าไม่รู้ละ ใครจอยฉันมา ได้เฮจอยคุณปา ผมแม่งเป็นไพ่เซตไพ่คอฟ้าบ้างคอเหลืองบ้าง
ทำไมเราเล่นกันอ่อนได้ขนาดนี้
ก็คุณปาวันเอาแต่ยิงคนไม่เคยฟาร์มอะฮะ
ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวดูดิ ตกลงเอาเซตอะไรมา
ทำไมเราเอาเรื่องของตัวเองมาพูดอ่ะคุณ
ใคร
ข้าขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรผ่อซีหม่อสองห่อใส่ไข่สักที
คุณหวานนะขอโทษด้วยนะครับที่ตี้ผมมัน ยิงไม่ตาย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว อันนี้เสียงไม่ใช่แล้วคุณหวานนะ เมื่อกี้ทำไมเสียงดูเก่าเล่ากว่านี้เยอะเลย
คะอะไรคะไม่เมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะตอนเล่น
อยากให้อัดตอนที่คุณหวานโดนมีดบาดบ้างโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม
เฮ้ยสวัสดีครับได้ห้า เป็นคนญี่ปุ่นแน่เลยห้า ใช่ป่ะคนนี้ก็คนญี่ปุ่นป่ะคุณปา
แต่ถ้าเกิดตอนนี้ไม่ผ่านเดี๋ยวผมต้องพักก่อนนะเดี๋ยวเตรียมลุกพาลุกขึ้นนอนก่อน
อ้าวได้เวลาแล้วเหรอ
ไม่ใช่ก็มันก็ใช้เวลาเยอะอยู่ไง
คุณปาแค่7เองไหมฮะ
2 ทุ่มเลยเหรอ นานกว่าเลทเหรอ
แป๊บเดียว
อุ้ย legendary นาน
ชั่วโมงหนึ่งอะ เร็วสุดก็ครึ่งเท่าไหร่15 ที โอ้ไม่โฟมด้วย โฟมไม่โดนด้วย
โอ๊ยตาลีโอน เล็งอยู่
มันเล็งใครคุณเล็งคุณนาไหมอ่ะมันโดนผมปะ
กระสุนมันทะลุผ่านหัวมา
อ๋อหมาสไน ฟอ
ขวาตัวขวาตัวขวา กลาง บ้าเอ้ย ซ้าย
โอ้โหตายหาไปเลยโดน
อ้าว
โดนแตก
หมอเขาอยู่ไหม
น่ะชุบอยู่ มาวิ่งมาทงไทยได้ไหม
เนี่ย โฟมบางทีมันก็ไม่โดนทั้งที่เรายิงมันโดนแล้ว ตัวซ้ายครับตัวซ้ายโอเค แจ่ม
ช้อปปิ้ง ของ drop เยอะจังวะ
อยากจะขอเวลาสัก5 นาที รีโฟม แต่คงไม่ได้ <laughs> ไปกันเถอะ
ไม่ได้ครับเราทำเวลากดครับหมอกดครับ คุณหวานกดสิครับ
เสร็จแล้วค่ะ
หยุดตรงนั้นเลยหยุดอยู่ตรงนั้นเลย ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
มาด้านข้าง
ไม่เจ็บ ตัวซ้ายม่วงครับ แล้วก็มาเอาไอหมาตัวขวาด้วยนะ ระเบิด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 ตายแน่แน่
เออโลแตก ไงล่ะ
หมออยู่ไหนวะ
นี่ไง แม่งยังไงวะ เฮ้ยหมาแม่งยกมีได้ด้วยวะ
ผมดึงให้ผมดึง เป็นไงเราหายกันแล้วนะคุณอาม
ขอบคุณครับ ไม่ได้คุณปลาดิ แย่เลย รถขอตัวนะ ยิงหมายหน่อย ปลาจับที่หอโดนรอบหนึ่ง
ตัวนั้นมันอะไรคุณปะ
หืม
ตัวนั้นมันคืออะไรอะ
ไม่รู้ไอ้อ้วนด้วย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่อ้วนนะไอ้อ้วน
ไม่ตัวที่ตายแล้วอะ
ไม่รู้มัน ถอยมานิดนึงนะ มันมาแล้วนะ
โอ้ยอยู่ๆก็คันหู
ไม่รู้เป็นอะไร คุณนบมันทิศคุณนบนี่มันทิศตะวันตกจริง
ตกเสียหัวไม่หยุดเลย
ไอ้นี่เขาอะไรของเขาเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย
<laughs>
เอ้า
โอ้ยโอ้ยอยู่ๆคันคันหนู
คุณปาวิ่งไปดูไอ้ตัวนั้นหน่อยดิ
ยาง
ทำไมอ่ะ
ลองดู stream คุณปาดิ
ผมต้องดูสตรีมคุณปา
มันยืนมันยืนตาย
แม่งตายแล้วยังเป็น
เห็นแล้ว
cover ให้เพื่อนอีกอะคือเรายิงทะลุมันไม่ได้ไง สุดจริงตัวเนี้ย
ก็เรียกว่าช่วยชีวิตช่วยเพื่อนแบบสุดชีวิตอะ
ทำเพื่อทีม ทำเพื่อทีมจนวินาทีสุดท้ายอะ
ป่าหรอจริง
แป๊บนึงผมกลับไปฮอบนึงลืมของ
ใช่จริงๆแล้วมันตายไปแล้วแต่เพื่อนแม่งยกขึ้นมา <laughs> อย่าเพิ่งลงขึ้นมาก่อน
โอ้โหมองไม่เปลี่ยนเลยคุณปา
แบบมึงอย่าไปไหนมาเราระวังสุนให้กูหน่อย
ตกลงคุณปา hot shot เอ๊ะ มี hot shot บนฟ้าด้วยวะ
มัน boost damage ก็ต่อเมื่อเรายิงโดนอ่ะ
First headshot with M นัดแรกจะไม่แรงใช่ไหม
โคตรจะไม่แรงเลยไปพร้อมละ
คือถ้ายิงไม่โดนครับ buff ทั้งหมดมันล้างทิ้งหมดเลยอ่ะ
หรือว่ามันถึกขึ้นวะ15 ล้านอะไอ้อ้วนตายอะทุกที12 ล้านเอง ไปมา
หรือจะไม่รู้อ่ะงั้นผมย้อนกลับไปลอง hot shot ที
เพราะช็อต14กว่าไม่ตายอะต้อง15
อื้อหือ
โอ้โห
โอ้โห
อืมไม่ทัน
เกิดอะไรขึ้นนะ
ไอคนที่นอนดูอยู่ก็รู้แล้วว่าไม่ทัน
น้อง
รอบสอง
คาน่าคาน่า
ฮะ อ่า
แตกแตกแตก
โอ้โหขาลูกซองใครวะเนี่ย
โอ้โห ฮัลโหล
ขาลูกซองให้ใครวะ
นกแม่งตัวโดนนี่หว่า
เห็นเลยลูกซองไม่ขึ้นมาปัก
วิ่งปาดแล้วปุ๊บ
ทุกคน <laughs> ผมต้องไปเอาภาพไปอบก่อนครับ
จนดีครับ
<laughs>
คุณพี่มาแทนหน่อย
<laughs> อะไรครับเนี่ย
คุณปา คุณปากำลัง stream อยู่นะปา
ไม่สนละ <laughs> ไม่สน
ปากลัวเมียออก stream นะ
ไม่สนแล้วไม่สนกลัวตายมากกว่า
ว่า อ๋อ คุณประวิตรกลัวเมีย